ในบทนี้นะครับก็เดี๋ยวจะพูดถึงนะครับ ตัวระบบภาคจ่ายไฟ ATX นะครับก็คือตัว power supply เราเนี่ยนะครับ งั้น มาดูเรื่องของ power supply นะครับก็จะเป็นเรื่องของหัวต่อนะครับ ปัจจุบันนะครับหัวต่อที่เราใช้เสียบกันเนี่ยนะครับก็ที่เราเรียกว่า connector เนี่ยนะครับก็จะเป็นใน ขนาด 24 pin นะครับ แล้วก็จะเป็น ส่วนใหญ่จะเรียกเป็นก็คือ 24 บวก 4 นะครับหรือว่า 24 บวก 8 อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นไฟ 12 โวลต์ไฟ CPU นะครับก็จะแยกต่างหาก นะครับเพราะฉะนั้นก็ในส่วนของ connector ตรงนี้นะครับก็ ขานะครับขาสัญญาณก็จะ ในตำแหน่งนะครับในตำแหน่ง แต่ละขาเนี่ยนะครับก็จะระบุเอาไว้ว่าจะมีในเรื่องของแรงดันไฟเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นขาที่1นะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับก็ 3.3 โวลต์นะครับตรงนี้ 3.3 โวลต์นะครับ สายไฟเส้นสีดำเป็น 9 อย่างเงี้ยนะครับสายไฟเส้นสีแดงก็คือบวก 5 โวลต์นะครับ ปกติก็จะระบุตามสายนะครับก็สีแดง 5 โวลต์นะครับสีส้ม 3.3 นะครับแล้วก็สีเหลืองก็ 12 นะครับแต่ว่าจะมีไฟที่เป็นไฟVSB นะครับแล้วก็คือไฟ standby นะครับไฟ standby สีม่วงนะครับตัวนี้จะเป็น ไฟ standby ที่จะออกมาก่อนนะครับก็คือพอเรา เสียบปลั๊กนะครับที่ตัวของ power supply เนี่ยนะครับไอตัวแรงดันไฟ 5 VSB นะครับสายไฟเส้นสีม่วงตัวนี้นะครับก็จะวิ่งออกมาก่อนนะครับวิ่งออกมาก่อน นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราวัดไฟเนี่ยเราจะวัดที่ตัว 5 โวลต์ standby ตัวนี้นะครับเราจะรู้ว่ามีไฟออกมาหรือเปล่านะครับเพราะปกติก็คือ ตัวเนี้ยจะมีไฟออกมานะครับก็คือแรงดันไฟ 5 โวลต์นะครับ 5 VSB นะครับที่เราพูดไป ก่อนหน้านี้นะครับในส่วนของวงจรนะครับใน เรื่องของแรงดันไฟนะครับ 5 โวลต์นะครับก็คือไอตัว 5 VSB ตัวนี้แหละนะครับที่ออกมา standby นะครับนอกนั้นก็จะเป็น อย่างสีเขียวนะครับสีเขียว PS on นะครับ แล้วก็จะมีสีน้ำเงินนะครับลบ 12 โวลต์นะครับก็คือหลักๆก็จะมีไฟชุด 3.3 นะครับไฟ 5 โวลต์สีแดงนะครับไฟ standby นะครับสีม่วงแล้วก็ power good นะครับไฟ PG ขาที่ 8 นะครับซึ่งเป็นสีเทานะครับแล้วก็สีเหลืองก็คือ 12 โวลต์นะครับสีเขียวก็จะเป็นตัว power supply on นะครับ PS on นะครับแล้วก็ตัวน้ำเงินก็จะเป็นลบ 12 โวลต์นะครับดังนั้นหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ คราวนี้นะครับเราก็ เมื่อเรารู้สายก็คือสังเกตจากสีเอาก็ได้นะครับก็คือ สีแต่ละสีเขาก็จะระบุนะครับ มาตรฐานไว้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในตำแหน่งเรื่องของแรงดันไฟนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ คราวนี้ตัว ATX 4 พินเนี่ยนะครับหรือว่าเราเรียกว่าไอตัว 12 โวลต์นะครับตัวที่เราใช้จ่ายให้กับ CPU แยกต่างหากเนี่ยนะครับก็จะเป็นแรงดันไฟ 12 โวลต์นะครับก็จะเป็น 12 โวลต์ชุดเดียวนะครับก็คือ 12 โวลต์ตัวนี้จะเอาไว้เสียบนะครับเพื่อจ่ายไฟให้กับ CPU โดยตรงนะครับ โดยไม่ได้มาดึงไฟจาก ตัว connector ตัว 24 พินจากบอร์ดตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งนะครับเป็นตำแหน่งเป็นขาสัญญาณนะครับ อันนี้จะเป็นตัว ATX 12 โวลต์นะครับที่เป็นมาตรฐานใหม่ก็จะเป็น 8 พิน นะครับก็คือจะมี 8 ขานะครับเพราะฉะนั้นรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้ก็คือจะเป็น 4 เป็น 8 นะครับก็คือ ให้เราจำไว้แค่ว่า นะครับตัวเนี้ยนะครับก็คือระบบไฟของ CPU นะครับก็จะจ่ายให้ CPU โดยเฉพาะนะครับ อันนี้ก็ตามภาพนะครับก็คือ ATX 12 โวลต์กับตัว ATX 12 โวลต์ 8 พินกับตัว 4 พินนะครับ อันนี้รุ่นใหม่ๆนะครับก็คือรุ่นใหม่ๆที่ออกแบบมาก็จะเป็น ATX 8 พินนะครับก็คือช่วยในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับการจ่ายไฟนะครับเพื่อรองรับการทำงานของCPU นะครับที่มีประสิทธิภาพการทำงานมากขึ้นนะครับหรือพูดง่ายๆว่ามันก็กินไฟเยอะขึ้นนั่นแหละ นะครับดังนั้นอันนี้โดยสรุปนะครับก็ตำแหน่งหัว ช่วง ในตำแหน่งนะครับช่องที่1 2 12 และ 13 นะครับก็คือในตำแหน่งสายไฟ นะครับ ตามนี้นะครับ1 2นะครับ12นะครับแล้วก็13 หรือก็คือสายไฟเส้นสีส้มเนี่ยนะครับก็คือตัวนี้จะมีแรงดันไฟอยู่ที่ 3.3 โวลต์นะครับซึ่งจะมี สามารถวัดได้นะครับใน การเปิดเครื่องนะครับก็คือหลังจากเปิดเครื่องเนี่ยนะครับไฟชุด 3.3 โวลต์ถึงจะออกนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือจะออกหลังออนนะครับ ตำแหน่งหัวต่อ 3 5 7 15 นี้นะครับ18 19 24 ตัวนี้จะเป็นกราวนะครับเพราะฉะนั้นก็คือตัวนี้จะเป็นกราวนะครับจะไม่มีแรงดันไฟนะครับถ้าวัดก็คือจะเป็น0 โวลต์นะครับตรงนี้ นะครับ สายไฟเส้นสีดำนะครับ แล้วก็ตำแหน่งนะครับใน ช่อง 4 6 21 นะครับ 22 23 นะครับ ก็จะใช้ชื่อสัญญาณว่าบวก 5 โวลต์นะครับบวก 5 โวลต์นะครับก็ คือสีแดงตรงนี้นะครับ ขาสีแดงตรงนี้นะครับสายไฟเส้นสีแดงนะครับ ก็คือพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้ก็จะมีแรงดันไฟ 5 โวลต์นะครับแรงดันไฟ 5 โวลต์นะครับหลังจากเปิดเครื่อง นะครับเพราะฉะนั้นไฟ 5 โวลต์ที่มาจากสายไฟเส้นสีแดงตัวนี้นะครับก็คือเราจะสามารถวัดได้ก็ต่อเมื่อนะครับเราเปิดเครื่อง นะครับเราเปิดเครื่องนะครับระบบไฟชุด 5 โวลต์ตรงนี้ถึงจะทำงานนะครับ ขาที่ 8 สัญญาณ power OK นะครับมีแรงดันไฟ 5 โวลต์หลังจากเปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวสถานะนะครับก็แสดงการทำงานนะครับของระบบภาคจ่ายไฟของตัว supply นะครับถ้าทำงานปกติ ก็คือวัดแล้วก็จะมีแรงดันไฟเกิดขึ้นนะครับในตรงนี้ นะครับแล้วก็ในส่วนของขาที่ 9 นะครับขา VSB นะครับมีค่าแรงดันไฟ 5 โวลต์ทั้งก่อนและหลังเปิดเครื่องนะครับ ไอตัวนี้นะครับตัวที่สำคัญก็คือตัว standby เนี่ยนะครับก็คือไอตัว 5 โวลต์ standby หรือว่า 5 VSB เนี่ย นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือเป็นตัวแรกที่เราจะต้องมาไล่ไฟกันก่อนนะครับก็คือไฟเนี่ยจะเข้าเมนบอร์ดที่ขาที่ 9 นะครับในตำแหน่ง connector ขาที่ 9 หรือว่าตัวสายไฟ เส้นสีม่วงเนี่ยนะครับก็คือเป็นไฟ VSB นะครับหรือว่า Volt Standby Power นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในตัวของ ขาที่ 9 เนี่ยนะครับมันจะมีแรงดันไฟออกมาทั้งก่อนและหลังเปิดเครื่อง นะครับ ก่อนและหลังเปิดเครื่องนั่นหมายถึงว่าหลังจากที่เราเปิดสวิตช์ นะครับก็คือเปิดสวิตช์ให้ตัว power supply เนี่ยทำงานนะครับ power supply ทำงานเนี่ย นะครับกดสวิตช์นะครับตัวไฟที่จะออกมาก็คือไฟ standby นะครับ ก็คือหมายถึงว่าเปิด ตัวใช้ตัว power supply นะครับ สวิตช์ของ power supply นะครับยังไม่ได้ on เครื่องนะครับก็จะ มีแรงดันไฟก็คือ 5 โวลต์นะครับในตำแหน่ง 5 โวลต์ standby นะครับออกมาเลยนะครับและหลังจากที่เปิดเครื่องนะครับในตำแหน่งของ 5 โวลต์ standby ตัวนี้นะครับ ก็มีไฟ 5 โวลต์เช่นเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวัดดูตรงนี้ต้องมีทั้งก่อนและหลังเปิดเครื่องนะครับถ้าไม่มีไฟออกมาแสดงว่าตัว power supply มันเสียนะครับ ในตำแหน่งขาที่ 10 นะครับ 11 นะครับใช้ชื่อสัญญาณว่า 12 โวลต์นะครับก็คือสายไฟเส้น สีเหลืองนะครับ ชุดนี้นะครับ ก็จะมีค่าแรงดันไฟอยู่ที่ 12 โวลต์ นะครับ เป็นไฟเอาไว้ใช้เลี้ยงนะครับเลี้ยงในบอร์ดนะครับ เลี้ยง ในวงจร ขยายต่างๆนะครับ อย่างตัววงจร ระบบ switching นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็คือนำเอาไฟเข้ามาแล้วก็มาแปลงไฟอีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ช่อง 14 ลบ 12 นะครับ อันนี้ก็คือจะมีแรงดันไฟหลังจากเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ในตำแหน่งที่ช่อง 16 นะครับ PS on นะครับ ก็คือก่อนเปิดเครื่องนะครับ ก็จะมีแรงดันไฟอยู่ 5 โวลต์นะครับ 5 โวลต์ แล้วก็จากนั้นนะครับ พอเราเปิดเครื่องปุ๊บแรงดันไฟตรงนี้ก็จะเป็น 0 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อันนี้คือวงจรนะครับใน schematic จริงๆเนี่ยนะครับของPC นะครับ ของ PC นะครับตอนนี้เราก็พูดถึงเรื่องของบอร์ด PC นะครับ วงจรเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ วงจรนี่คือวงจรจริงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็สังเกตดูนะครับ 5 VSB หรือ 5 โวลต์ standby นะครับ ก็คือ 5 โวลต์ standby นะครับ มันต่อนะครับ นี่นะครับ อันนี้ 5 VSB นะครับ ก็คือไฟที่มาจากชุดเนี้ยนะครับ ไฟจากขาตัวเนี้ย นะครับ จ่ายออกมาใช้ชื่อสัญญาณว่า 5 VSB นะครับ เพราะฉะนั้นไอตัว 5 VSB ตัวนี้นะครับ ก็เลยมาต่อ pull up กับ R 1 ตัวนะครับ เพื่อให้สัญญาณ PS on ตัวเนี้ย นะครับ มีแรงดันไฟ 5 โวลต์เป็นด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในก่อนเปิดเครื่องเนี่ย 5 VSB ตัวเนี้ยจะมีแรงดันไฟเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเปิดนะครับไฟ VSB ตัวนี้นะครับ ไฟ PS on ตัวนี้จะถูกดึงลงกาวไปโดย ตัวของ power supply เองนะครับทำให้แรงดันไฟตรงนี้เป็น0นะครับ แรงดันไฟตรงนี้เป็น0หลังจากเปิดเครื่องนะครับ ระบบไฟชุดอื่นถึงจะออก นะครับ ถึงจะทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟ VCC นะครับ ก็คือไฟ 5 โวลต์ นะครับ หรือว่าตัว VCC 3 ก็คือชุด 3.3 โวลต์ หรือแม้กระทั่งก็คือตัว ไฟ 12 โวลต์นะครับ พวกนี้ก็คือจะออกหลังจากเปิดเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเราตรวจเช็ค เราต้องรู้ก่อนว่าอะไรออกก่อนอะไรออกหลังนะครับ ไฟชุดไหนออกก่อน ไฟชุดไหนออก ทีหลังนะครับตรงนี้เป็นรายละเอียดนะครับที่ลงไว้เพิ่มเติมนะครับ 5 VSB นะครับ Standby สีม่วงนะครับ VC 3 แทนด้วย 3.3 โวลต์สีส้มนะครับ แล้วก็ VC 5 โวลต์สายไฟเส้นสีแดง นะครับลบ 12 โวลต์สายไฟเส้นสีน้ำเงินนะครับ บวก 12 สายไฟเส้นสีเหลือง แล้วก็PS on power supply on สายไฟเส้นสีเขียวนะครับ power OK สีเทานะครับกาวก็สีดำ นะครับดังนั้นนะครับในส่วนของขั้วต่อหรือว่าไอ้ connector นะครับ ATX นะครับ ก็จะมีระบบไฟออกมาก็ประมาณนี้ นะครับ